คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ เราเข้ามาที่ค่ายเกม fungaming นะครับเข้ามา fungaming ก็จะเจอเกมตรงนี้นะครับ คือเกมตีตุนนะครับ ตีตุน ครับงบวันนี้ 3,000 บาทนะครับ หรือว่าใครจะเข้ามาใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดครับ มีระบบ auto ให้เข้านะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ กดเข้ามาครับ ไม่ยุ่งยากเลยมากมายนะครับ ไปครับ ไปดูกันเลย อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มที่ 25 บาทเลยนะครับ ค่อยๆตี ค่อยๆย่อง นี่เนี่ย ไปครับ ตัวใหญ่ไม่ต้องยังไม่ต้องไปตีมันก็ได้ครับเรื่องพวกนี้มันหลอก เราหลอกเราโตจริง เนี่ยหลอกเราให้ตีเนี่ยพวกวัวพวกควายเนี่ยดูดิดูดิดูดิ เห็นไหมได้ขึ้นมาหน่อย 700ครับบวกมาแหมนึกว่ามันจะไม่ตายให้นะ
The king of the sea.
ใครมีคนตีด้วยเหรอโอ้
How did you find me?
ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายครับ ไม่ตายครับแล้วคุณว่าไง เอาคืนทันฟันเห็นไหมฮะ เอาคืนแบบทันมากเลยอะ ยังไงครับ แหมสู้นี่สู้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 ครับสู้
I'm gonna explode! I will defend my king to the death.
750 ครับเขาสู้เขาสู้
How did you find me?
ใครได้ ใครได้ใครจะได้มา เราไม่ได้ครับเราไม่ได้ครับทีนี้เหลือเอาแล้ว ครับ
I will defend my king to the death.
นี่กลับ ขึ้นมาครับเหลือ 200ไม่ได้200กลับขึ้นมาได้200ครับ
I will defend my king to the death.
โอ้โหได้ไปแล้ว
How did you find me?
นี่เรายังยืนพื้นอยู่นะครับยังยืนพื้นอยู่นะยังไม่ทะลุทะลวงเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ทะลุทะลวงเท่าไหร่นะยังไม่ถึงกับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนี้นะ ยังครับยัง ตามเข้ามาได้นะเนี่ยตีไม่ตายตีไม่ตายครับ นี่แน่นี่แน่ ตีเลย โอ้โห10 ทีก็ไม่ตายครับ ราชินีว่าไง แห้วครับแห้วเหลือเราคนเดียวแล้วรู้สึก โอ้โหแย่ครับแบบนี้ครับเราแย่แล้วนะดูแล้วจะแข็งครับวันนี้ นะวันนี้แข็งนะ ดูแล้วเหลือ500 บาท เราทำอะไรได้ยากมากครับแบบนี้ นะขึ้นยากครับขึ้นยากขึ้นยาก
How did you find me?
ก็ใครเข้ามามีความเห็นแตกต่างไงก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาได้นะ เข้ามาได้มาทดสอบฝีมือกันนะครับเรียบร้อยครับวันนี้นะผมลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้ด้วย นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สวัสดีครับ